วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ปุญญานิปรโลกัสมิง ปฏิทาโหนติปานินัน ติ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ มีพระธรรม มีพระสงฆ์ ขอถวายความเคารพท่านพระมหาอาทิตย์ อาทิโจ เจ้าสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้พร้อมด้วยพระเถรานุเถระทุกรูป เจริญสุขเจริญธรรม ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ธรรมีกถาณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพ จะได้แสดงซึ่งพระธรรมเทศนา พรรณนาถึงศาสนธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า มาในหมวดบุญญคาถา ว่าด้วยเรื่องบุญ เหตุเกิดแห่งบุญและอานิสงส์แห่งบุญ เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธาประดับปัญญาบารมี เพิ่มพูนกุศลบุญญาราศี ในส่วนธรรมสวนามัยในวันนี้ อีกทั้งยังเป็นเครื่องประดับสติปัญญาเพิ่มพูนศรัทธาความเชื่อ ปาสทะความเลื่อมใสเป็นแนวทางแห่งการพินิจพิจารณาในตางสัมมาปฏิบัติ พร้อมกันนั้นเพื่อจะต้องการ เอาบุญเอากุศลเอาคุณงามความดีที่เกิดขึ้นนี้ จำเพาะเจาะจงเป็นบารมีกับตนกับตัวของพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ขอพ่อแม่พี่น้องท่านทุกคนสาธุชนทุกท่านประนมมือเอามือลงได้แล้ว ทุกเจ้าไหว้ครูเสร็จเรียบร้อยละ จะตีมวยเพิ่นก็ไหว้ครู การจะแสดงธรรมะคือบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บอกหมวดคาถาที่จะเทศน์ ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนา เพื่อรับทราบกันก่อน ไหว้ครูเสร็จเรียบร้อยแล้ว กำนี้พ่อแม่พี่น้องท่านทั้งหลาย ตั้งจิตตั้งใจสดับรับฟังพระธรรมเทศนา เอาจิตติดตาม พระธรรมเทศนา เบื้องต้นให้เกิด ทาน ให้เกิดศีล ให้เกิดการเจริญจิตตภาวนา เป็นการฝึกสมาธิแห่งตัว วันนี้ปรารภเหตุ ในวันอาทิตย์ ทุกวันอาทิตย์เห็นท่านพระอาจารย์พระมหาอาทิตย์ อาทิโจ ท่าน ได้นำบุญนำกุศลญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ในเหตุแห่งการเข้าวัด ปฏิบัติธรรมตลอดจนถึงฟังพระธรรมเทศนา เพราะถือท่านถือได้ว่าหนึ่ง สังขารจะสวยเพราะหมั่นขัดสี คนเราจะดีนั้นต้องหมั่นฟังเทศน์ ถ้าเราอยากเป็นคนวิเศษต้องหมั่นสร้างเหตุแห่งความดี วันนี้ทุกคนทุกท่านมาสร้างเหตุแห่งความดี โดยมีการนำบุญของคุณโยมแม่ชีรัชดาอมาตยกุล ซึ่ง แม่ใจบุญเป็นเศรษฐีใจบุญเป็นนายทุนใจดี ที่ได้บริจาคที่ให้กับวัดป่าดาราภิรมย์ และสร้างสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้ชื่อว่า วัดป่ารัชดาราม เพราะอย่าง ก็เพราะว่า แม่ถือได้ว่าบุญนี้ เป็นเครื่องคอยประคับประคอง เลี้ยงชีวิตของเราท่านทั้งหลาย ตลอดจนถึงเราทุกคนทุกท่านนั้นอยู่ด้วยบุญ บุญในทางพระพุทธศาสนานั้นเราชื่อได้ว่าเป็นชื่อของความสุข เป็นชื่อของความดี เป็นชื่อของความงาม สิ่งใดแล้วเราทำไปแล้วเกิดความสุขกาย เกิดความสบายใจ สิ่งสิ่งนั้นท่านเรียกว่าบุญ และบุญเป็นอย่างไร บุญนั้นเป็นดังเงาคอยเฝ้ากายา บุญช่วยรักษาปกป้องผองภัย บุญนั้นเป็นมิตรสนิทแนบแน่น พาเราสู่แดนอันแสนสุขใส สู่สวงสวรรค์อันผ่องอำไพทั้งเป็นบันไดให้ถึงนิพพาน คนเราเกิดมาโยมจ๋าฟังนิดเพราะกรรมลิขิตกายจิตสังขาร ในตาม ตามหลักตามหลักตามพระพุทธศาสนาแล้ว เราถือได้ว่า ทุกคนนั้นสามารถกำหนดชีวิตของคนเราเองได้ จะทำดีได้ จะทำชั่วก็ได้ จะเป็นคนดีก็ได้ แล้วเหตุไฉนจึงพูดได้ว่าเราสามารถลิขิตชีวิตของเราได้ เพราะเราถือได้ว่าชีวิตของคนเรานี้ไม่ใช่เทวดาจะมาอุ้มส่ง ไม่ใช่พระพรหมจะมาเสกมาสรร ไม่ใช่พระศุกร์พระเสาร์อาทิตย์หรือพระจันทร์ จะมาดลบันดาลลิขิตชีวิตให้ชั่วดี แต่กรรมลิขิตลิขิตชีวิตของคน จะยากดีมีจนสุดแต่วิถีกฎแห่งกรรมทำดีได้ดีทำชั่วก็มีแต่เลวทราม วันนี้เรามาลิขิตชีวิตของคนเรา ลิขิตอย่างไร นั่นก็คือลิขิตชีวิตของคนเรานั้น ชีวิตของเราด้วยการทำดี ทำดีอย่างไร นั่นก็คือบุญเกิดจากกายที่ทำ คำที่พูดและใจที่คิด กายที่ทำอย่างไร วันนี้ทุกคนทุกท่าน มานั่งพร้อมกันในที่นี้ ถือได้ว่าเป็นผู้มีบุญทุกคนทุกท่าน บุญในทางพระพุทธศาสนานั้น เกิดจากการหนึ่งรักษาศีล เกิดจากการเจริญจิตภาวนา เกิดจากการให้ทาน ทั้งทาน ทั้งศีล ทั้งภาวนา ท่านเรียกว่าเป็นบุญกิริยาวัตถุ คือวัตถุที่ตั้งแห่งบุญ อันดับแรก เราทุกคนทุกท่านสมาทานศีล ศีลตามรากศัพท์แปลว่าปกติ หรือว่าแปลว่าเย็น วันนี้เราท่านทั้งหลาย มีกายปกติ มีวาจาปกติ มีใจปกติ ทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ เราบ่ก่อความเดือดเนื้อร้อนใจให้ใคร ชื่อได้ว่าเราเป็นผู้มีศีล อย่างที่สอง เราเป็นผู้มีทาน ทานแปลว่าการให้ ให้อย่างไร ท่านอาจารย์ท่านพระมหาอาทิตย์ท่านแจ้งอาตมาภาพว่าทุกวันอาทิตย์จะมีการทอดผ้าป่า เครื่องสุขภัณฑ์ต่างๆ ทุกคนทุกท่านในมาที่นี้ ก็ได้เสียสละจตุปัจจัยของตัวตัวเองคนเล็กคนน้อย ตามกำลังศรัทธา ถือได้ว่าเป็นเครื่องกำกำจัดความตระหนี่ทีเหนียวในใจของเรา ฮือเบาฮือบางลง ทานนี้ทำง่าย แล้วจะทำอย่างไร เมื่อมีทานแล้ว เรามีศีล จากนั้นเรามีศีล เรามีสมาธิหรือมีภาวนา ภาวนาดูอย่างไร นั่นก็คือดูใจของตัวเรา เพราะถือได้ว่าในร่างกายในจิตใจของเรานี้ ใจเป็นนาย กายเป็นบ่าว เมื่อใจสงบใจสว่าง บุญก็เกิดทันที แต่เมื่อใดก็ตามที่ใจเราบ่สงบ คิดถึงแต่เรื่องตั้งบ้าน มาฟังธรรมที่วัดป่ารัชดารามแห่งนี้ คิดถึงตั้งบ้าน เอ๊ะ น้ำลำไยใส่ละกา ปีนี้จะขายลำไยได้เท่าไหร่นี่ เมื่อใจกังวลท่านทั้งหลาย ใจกังวลบุญก็บ่เกิด เพราะฉะนั้นเราถือได้ว่าบุญนั้นเกิดจากกายที่ทำ เกิดจากคำที่พูด พูดอย่างไร นั่นก็คือพูดแต่เรื่องสิ่งที่ดี โบราณอาจารย์ตลอดจนถึงกฎแห่งธรรมชาติ ท่านตั้งไว้ว่า